ก็เกี่ยวข้องกับ Facebook เหมือนกันครับคือเมียหลวงครับระแคะระคายว่าผัวตัวเองไปมีคนรักใหม่ครับก็เลยไปเห็นโพสต์หนึ่งสืบไปสืบมาไปเจอว่าผัวตัวเองอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ค่ะ
ก็เลยเกิดการหยุมหัวเกิดขึ้นครับและเธอบอกเธอเจ็บใจมากไปกว่านั้นคือผัวเข้าข้างหญิงคนสนิทแจ้งความเอาผิดเธอว่าไประรานผู้หญิงคนนั้นครับ
เจ็บปวด
อ๋อ ผัวมึง
สะเทือนใจที่สุดตรงคำ
อ๋อ
ที่เรียกพ่อพ่อสองครั้งนั่นคือมีลูกไปด้วยถูกไหมคะกับ
ค่ะ ค่ะ อ๋
ไปด้วย
เหตุการณ์นี้
อ
ไปกับลูกสาว
แล้วลูกต้องมาเห็นภาพแบบนี้นะแล้วได้ยิน
สะเทือนใจ
มาเห็น
ค่ะ
เมื่อกี้บอกผัวมึงก็มีหมายถึงไงคะต่างคนต่างมาแอบคบกันอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
ก็นั่นน่ะสินะมันคิดไปได้แบบนั้นหรือเปล่านะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยครับเนี่ยมาทันทีที่รุ่งฤดีหญิงอายุ
ค่ะ
40 ปีพร้อมกับลูกสาวบุกไปเคาะประตูห้องเช่าครับพอเข้าไปในห้องเนี่ยผัวตัวเองถอดเสื้ออยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับกลางดึกนะ พอเห็นผัวอยู่ในห้องกับหญิงอื่นเธออาละวาดเลยบุกไปทำร้ายหญิงคนนั้นครับ
ค่ะ
คือหญิงคนนั้นเนี่ยก็ถูกเธอหยุมหัวส่วนผัวของเธอเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากคือเหมือนพยายามจะไปช่วยผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ค่ะ เอาทำไมถึงรู้ว่าผัวน่าจะมีคนอื่นแสดงว่าเซนส์แรงนะคนที่เขาบอกว่าเซนส์ของคนเป็นเมียเนี่ยแรงแสดงว่าเธอมีเรื่องระแคะระคายอะไรกันมาก่อนหรือ
ค่ะ ค่ะ
มีครับเพราะว่าผัวเธอเนี่ยชอบไปตกปลาช่วงเช้ามืดแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยออกจากบ้านก่อนเวลาคือ
เปล่า ใช่ไหม
อา
มันแปลกๆแหละครับเธอเองเนี่ยก็สืบทาง
ค่ะ
Facebook อะครับผัวเธอโพสต์ขายรถแล้วผู้หญิงคนนี้หญิงคนสนิทของผัวเธอเนี่ยอยู่ในโพสต์ด้วยเหมือนไปเม้นต์อะ
ค่ะ
แล้วมันก็คงมีบางคำ
ค่ะ
อาๆ
พูดอะมันคงมีอะไรอยู่ในนั้นอะ
แล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะไม่ปกติละเม้นนี้อะไรอย่างนั้นนะ
แล้วความเป็นเมียหลวงอะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเชี่ยวชาญไง
ค่ะ
สืบไปสืบมาจนรู้ว่าอยู่กันที่นี่ก็เลยตามมาถึงที่ห้องเช่าห้องนี้เลยแล้วเธอคาใจนะคือเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียเก่าไประรานเมียใหม่ เธอยอมรับว่าก่อนนี้หย่ากับผัวเธอจริงๆหย่ากันแล้ว
ค่ะ
อา
นะครับเพื่อแบ่งสมบัติให้ลูกแต่ทุกวันนี้ยังอยู่กันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก
อ๋อ
สุดท้ายเนี่ยอยากให้สามีเนี่ยช่วยดูแลลูกด้วยครับ
ค่ะ
หนูก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกค่ะ นอนไม่หลับเลยแหละพี่ เพราะหนูยังอยากรู้ว่าเขา จะไปอยู่ด้วยกันนอนอะไรกันหรือเปล่า แต่เขาหาว่าหนูเป็นเมียเก่า ไปละลานเมียใหม่หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าการที่เป็นเมียเก่านี่คือนอนด้วยกัน ทุกวันแต่ว่าอันนั้นผัวหนูหนีไปนอนกับเขาแค่ครั้งแค่คราวกลายเป็นว่าหนูเป็นเมียเก่าเขาเป็นเมียใหม่เหรอหนูก็เลยไม่เข้าใจในประเด็นนี้ค่ะพี่ค่ะแต่ตอนนี้หนูรับเขาไม่ได้
ถ้ามีการมาขอคืนดี
หนูยังไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เอาอีกแล้วค่ะ
อยากให้มีการเลี้ยงดู
ค่ะอยากให้แฟนช่วยในค่าเลี้ยงดูเดือนละ50,000 60,000 70,000ก็ว่าไปค่ะ
ติดนิดเดียวตรงที่บอกว่าหย่ากันแล้วเนี่ยแหละ
ตามกฎหมายอะนะ
อ๋อหย่ากันแล้วตามกฎหมายแต่ว่าในชีวิตจริงเขายังอยู่กันเป็นครอบครัว
แล้วอยู่กินมาเป็น21ปี มีลูก3คนน่ะ
แล้วหย่ากันทำไมนะเนี่ยนะ
นะ
ก็อาจจะคิดว่าตอนแรกอาจจะคิดว่าเราไม่ลงรอยกันแล้วแต่ว่าก็ต้องมาอยู่เพื่อลูกหรือไงเราก็ไม่รู้อะนะแต่เรื่องนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความ
ไม่รู้เหตุผลอะไร
เขาเข้าใจว่าศักดิ์และสิทธิ์ของทะเบียนสมรสน่ะนึกออกไห่มพอมีเรื่องของการหย่ามาแล้วเนี่ยมันพูดยากแล้ว
ใช
เนาะ
เหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วกฎหมายจะทำอะไรไม่ได้นะอะไรหรือเปล่าผู้สื่อข่าวเราไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุเลยนะครับนะที่ถูกระบุว่าเป็นห้องเช่าของหญิงคนสนิทนะที่ไปเจอกันเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาไม่มีใครอยู่นะครับได้ข้อมูลจากเจ้าของห้องเช่าให้ข้อมูลว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือหญิงคนสนิทคนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเช่าห้องอยู่กับลูกได้ประมาณปีกว่าส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็เห็นว่าไปไปมาๆประมาณ 1-2 เดือนก็คือไปไปมาๆห้องเช่าเนี่ยนะครับทีมข่าวก็พยายามโทรศัพท์สอบถามฝ่ายชายแต่เจ้าตัวไม่รับสายครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ